ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณต้นแบบสื่อทุกๆแขนงด้วยความเคารพ สวัสดีกัลยาณธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พระภัททากุณฑลเกสาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้ตรัสรู้เร็วพลัน พระภัททากุณฑลเกสาเถรีเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ บิดามารดาตั้งชื่อให้ ว่า ภัททา ลูกปุโรหิตเกิดฤกษ์โจร ในวันที่นางเกิดนั้นได้มีบุตรของปุโรหิตในกรุงราชคฤห์ เกิดในวันเดียวกันนี้ด้วย ขณะที่เขาคลอดจากครรภ์มารดาได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือ บรรดาอาวุธทั้งหลายในบ้านของปุโรหิตเองและในบ้านของ คนอื่นๆตลอดจนถึงในพระราชนิเวศต่างๆก็เกิดแสงประกายรุ่งโรจน์ไปทั่วพระนครตลอด คืนยันรุ่ง ปุโรหิตทราบในบุพนิมิตดีว่าบุตรของตนเกิดฤกษ์โจร เมื่อเขาโตนี้ขึ้นจะต้องเบียดเบียนทำความเดือดร้อนฉิบหายแก่ชาวเมือง จึงเข้าเฝ้าพระราชาแต่เช้าตรู่ กราบทูลความให้ทรงทราบโดยตลอดแล้ว ทูลเสนอแนะว่าขอพระองค์โปรดรับสั่งให้ประหารชีวิตเขาเสีย เพื่อมิให้เป็นภัยแก่ ชาวเมืองในอนาคต แต่พระราชาตรัสว่าเมื่อเขาไม่ได้เบียดเบียนเราก็ไม่เป็นไรอย่าไปฆ่าเขาเลย ปุโรหิตจึงเลี้ยงดูบุตรต่อไปโดย ได้ตั้งชื่อให้ว่า สัตตุกะ สัตตุกะเมื่อโตขึ้นอยู่ในวัยเด็กนายสัตตุกะก็ได้ตัดช่องย่องเบาลักขโมยทรัพย์และ สิ่งของมีค่าน้อยบ้างมากบ้างตามแต่จะได้มาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ จนได้ชื่อว่า ไม่มีบ้านหลังใดที่ไม่ถูกย่องเบาลักขโมยเลยความเดือดร้อนของชาวเมือง ทราบไปถึงพระราชาจึงรับสั่งให้ เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมโจรชั่วนั้นให้ได้พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายจึงออกติดตามสืบ พบ หาจนจับตัวได้แล้วนำมาถวายพระราชาเมื่อทรงวินิจฉัยตัดสินโทษพระราชารับสั่งให้โบยโจรพร้อมทั้งนำตัวตระเวนออกไปตามถนนให้ทั่วทั้งพระนครก่อนแล้วจึงนำออกไปประหาร ที่เหวสำหรับทิ้งโจร ดอกฟ้าในมือโจร ขณะนั้นนางภัททาธิดาเศรษฐีมีอายุย่างเข้าวัยสิบหกปี มีรูปร่าง สวยงาม บิดามารดาจึงระวังรักษาให้อยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ให้หญิงรับใช้หนึ่งคน คอยดูแลรับใช้ ของนาง ก็เป็นธรรมดาของหญิงสาวในวัยนี้ย่อมมีความฝักใฝ่ในชายหนุ่ม ดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่นำโจรหนุ่มตระเวนมาทางบ้านของนาง พอนาง เปิดหน้าต่าง มองลงไปเห็นโจรเท่านั้นก็เกิดจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ในตัวโจรทันที คิดว่า ชาตินี้ถ้าไม่ได้โจรหนุ่มมาเป็นคู่ครองก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่ และรู้ว่าพวกเจ้าหน้าที่กำลังนำโจรไปประหารความรู้สึกของนางเหมือนกับกำลังสูญเสียสามีสุดที่รัก ความทุกข์เศร้าโศกเสียใจสุดจะห้ามก็ตามมา ฝ่ายสาวใช้เห็นเช่นนั้นจึง รีบแจ้งให้เศรษฐี ผู้เป็นบิดามารดาทราบโดยด่วน บิดามารดาของ นางพอมาถึงก็ได้ไต่ถามทราบจากปากของธิดาว่า ถ้าไม่ได้โจรหนุ่มคนนั้นมาเป็นคู่ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แล้วก็นอนกิ้งเกลือกอยู่บนเตียงนอนนั้น มารดาจึงพูดอ้อนวอนว่า ภัททาลูกแม่ อย่าทำอย่างนี้เลย อีกไม่นานเจ้าก็จะได้สามีที่มีทรัพย์สมบัติและชาติตระกูลเสมอกัน คุณแม่คะ ดิฉันไม่ต้องการชายอื่นถ้าไม่ได้ชายคนนี้จะขอตายดีกว่า บิดามารดาทั้งสองช่วยกันพูดอ้อนวอนอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่เป็นผลด้วยความรักและห่วงใยในลูกสาว จึง ติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยทรัพย์จำนวนหนึ่งพันกหาปณะ ขอไถ่ชีวิตโจรหนุ่มคนนั้นโดยให้นำมาส่งที่บ้าน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ ราชบุรุษ ทั้งหลายรับทรัพย์ไปแล้วทำเป็นถ่วงเวลารอจนมืดค่ำจากนั้นได้นำโจรหนุ่มคนนั้นมามอบให้แก่เศรษฐีแล้วนำนักโทษอีกคนหนึ่งไปประหารชีวิตแทนแล้วกราบทูลพระราชาว่าฆ่าโจรสัตตุกะเรียบร้อยแล้ว เศรษฐีรับตัวโจรหนุ่มสัตตุกะไว้แล้วให้อาบน้ำชำระร่างกายและมอบเสื้อผ้าชั้นดีสวมใส่พร้อมทั้งอาภรณ์เครื่องประดับชั้นดีต่างๆนำไปยังปราสาทของลูกสาวทำพิธีส่งตัวให้เป็น คู่ผัวเมียกันแล้วบิดามารดาทั้งสองก็กลับไปยังที่พักของตน สันดานโจรไม่เจือจาง โจรสัตตุกะมีความสุขอยู่ในบ้านของเศรษฐีซึ่งมี ให้พรั่งพร้อมทุกอย่าง ได้ทั้งภรรยาที่แสนสวยทรัพย์สินเงินทองก็มีให้ใช้อย่างสุขสบายไม่ไม่ขัดสนการงานก็มีคน รับใช้ทำให้ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายใดๆทั้งสิ้นแต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานเพราะนิสัยสันดานโจร รอคิดจะทำชั่วให้ได้ เขาคิดวางแผนฆ่าภรรยาเพื่อจะนำเอาเครื่องประดับอันมีค่านั้นไปขายแล้วนำเงินมา หาความสุขด้วยการดื่มสุราแล้วเขาก็เริ่มดำเนินการตามแผนด้วยการแสดงกิริยาให้ภรรยาพอใจแล้วกล่าวว่า น้องหญิง การที่พี่รอดชีวิตจากการถูกประหารอย่างหนึ่ง และการที่ได้มาแต่งงานอยู่กับน้องหญิง อีกอย่างหนึ่งก็ด้วยอานุภาพของเทวดาที่สิงสถิตณภูเขาทิ้งโจรเพราะพี่ได้บนบาน บวงสรวงกับ ท่านเข้าไว้ ขณะนี้ก็สำเร็จสมประสงค์ทั้งสองประการแล้วพี่เห็นว่าควรจะทำการแก้บนถวายเครื่องพลีกรรมแก่เทวดานั้นขอให้น้องหญิงจงจัดเครื่องพลีกรรมสังเวยให้พร้อมแล้ว ประดับอาภรณ์ให้สวยงามไปร่วมทำพิธีพลีกรรมที่ภูเขาทิ้งโจรนี้กับพี่เถิด นางภัททาด้วยความรักสามีสุดหัวใจ จึงเห็นชอบเชื่อตามคำสามีทุกประการ โดยให้ทาสชายหญิงจัดเครื่องพลีกรรมเรียบร้อยแล้ว ขึ้นนั่งรถคันเดียวกันกับสามีไปยังเหวที่ทิ้งโจร เมื่อมาถึงเชิงเขาโจรสัตตุกะบอกกับภรรยาว่า ให้เหล่าบริวารที่ติดตามมานั้นกลับไปก่อน เราสองคนเท่านั้นที่จะขึ้นไปทำพลีกรรม เมื่อบริวารแยกทางกลับไปแล้วก็ช่วยกัน ถือเครื่องสักการะสังเวยขึ้นไปบนยอดเขา นางภัททารู้สึกมีความสุขความอิ่มใจที่ได้ช่วยกิจของสามีและได้โอกาสมาทัศนาโลกภายนอกแต่พอถึงยอดเขาโจรสัตตุกะก็พูดกับนางด้วยเสียงอันแข็งกร้าวเด็ดขาดว่า ภัททา เจ้าจงเปลื้องผ้าห่มออกแล้วถอดเครื่องประดับทั้งหมดมัดห่อรวมกันไว้เดี๋ยวนี้ นางภัททาได้ฟังคำและเห็นกิริยาของสามีเปลี่ยนไปเช่นนั้นก็ตกใจ ทำอะไรไม่ถูกละล่ำละลักถามสามีว่า นายจ๋า ดิฉันทำอะไรผิดหรือ นางหญิงโง่ ความจริงเราจะควักตับกับหัวใจของเจ้าถวายแก่เทวดาที่นี่แล้วยึดเอาเครื่อง อาภรณ์ของเจ้าทั้งหมดไปใช้จ่ายหาความสุข นายจ๋า ก็ทั้งตัวดิฉันกับเครื่องประดับทั้งหมดนี่ก็เป็นของท่านอยู่แล้วทำไมท่านจะต้องฆ่าฉัน เพื่อยึดเครื่องประดับด้วย อีกเล่า ปัญญาไม่ได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน แม้นางจะอ้อนวอนชี้แจงอย่างไร เข้า โจรโง่ใจร้ายก็ไม่ยอมรับฟังตั้งหน้าแต่จะฆ่านางเอาเครื่องประดับอย่างเดียว นางตกอยู่ในสถานการณ์จนตรอก มองเห็นความตายอยู่แค่เอื้อม จึงรวบรวมสติไว้แล้วคิดว่า ขึ้นชื่อว่าปัญญาที่ติด กับตัวมาตั้งแต่เกิดนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน แต่มีไว้เพื่อพิจารณาหาหนทางดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิต เราควรจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อคิดดังนี้แล้วจึงกล่าวกับสามีโจรชั่วว่า เอาละนายจ๋า วันท่าน ท่านถูกราชบุรุษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุม พาตระเวนประจานไปทั่วเมืองก่อน นำมาประหารที่ภูเขาทิ้งโจรนี้ดิฉันได้อ้อนวอนบิดามารดาให้สละทรัพย์ เป็นอันมากไถ่ชีวิตท่านแล้วนำมาแต่งงานกับดิฉัน และดิฉันก็มีความรักต่อท่านอย่างสุดหัวใจวันนี้ท่านมีความประสงค์จะฆ่าดิฉันให้ได้ เพื่อต้องการเครื่องประดับแต่ก็ไม่เป็นไรก่อนที่ดิฉันจะตายขอให้ดิฉันได้แสดงความรักต่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อยเถิด เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดท่าน ขอให้ท่านจงยืนตรงนั้นแล้วดิฉันจะขอสวมกอดท่านทั้งสี่ทิศหลังจากนั้นท่านก็จงประหารดิฉันเถิด โจรชั่วสิ้นชีพ โจรชั่วสัตตุกะเห็นกิริยาอาการและฟังคำพูดของนางดูเป็น ปกติสมจริง จึงอนุญาตให้นางกระทำตามที่ขอแล้วไปยืนตรงที่นางบอกบนยอดเขา ขณะนั้นนางภัททาผู้เป็นปัญญาได้ทำการ ประทักษิณเดินเวียนขวารอบสามีสามรอบแล้วไหว้ทั้งสี่ทิศพร้อมกับกล่าวว่า นายจ๋านี่เป็นการเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้าย นับต่อแต่นี้การที่ดิฉันจะได้เห็นท่านและท่านจะได้เห็นดิฉันก็คงไม่มีอีกแล้ว เมื่อกล่าวจบ นางก็สวมกอดข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนมากอดข้างหลัง ขณะที่โจรชั่วเผลอตัวอยู่นั้นนางได้ผลักโจรตกลงไปในเหวร่างของโจรชั่วแหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จบชีวิตอันชั่วร้ายของเขาที่เหวทิ้งโจรนั้น นางภัททาหลังจากผลักโจร ชั่วผู้สามีตกลงไปในเหวแล้วคิดว่า ถ้าเรากลับบ้านไป บิดามารดาก็จะถามว่าสามีเจ้าหายไปไหน ถ้าเราบอก ความจริงว่าเราฆ่าเขาตายแล้วก็จะพากันประณามติเตียนว่า นางเด็กดื้อ เจ้าอ้อนวอนพ่อแม่ให้เสียทรัพย์เพื่อไถ่ชีวิตโจรเอามาทำผัวแต่พอได้เขามาแล้วกลับฆ่าเขาตายเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไรแม้เราจะบอกว่าเขาต้องการฆ่าดิฉันเพื่อต้องการเครื่องประดับ ท่านทั้งสองก็จักไม่เชื่อเรา เมื่อเป็นเช่นนี้เราไม่ควรกลับบ้าน ควรจะไปบวชในสำนักใดสำนักหนึ่งดีกว่า ถอนผมบวชเป็นเดียรถี ครั้นนางภัททาคิดดังนี้แล้วก็ทิ้งห่อเครื่องประดับไว้บนยอดเขา นั้นแล้วก็เดินลงมาจากภูเขาไป เดินลัดเลาะไปตามป่าได้พบสำนักของพวกนิครน คือนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ขอบรรพชาในสำนักนั้นพวกนิครนถามนางว่าจะบวชโดยวิธีไหนนางจึงตอบว่าวิธีใดที่จัดว่าเป็นสิ่งสูงสุดในสำนักของท่านก็ขอให้ดิฉันบรรพชาด้วยวิธีนั้นนั่นแหละ พวกนิครน จึงเอาก้านตาลถอนผมนางจนหมดศีรษะถือว่าเป็นพิธีบวชที่สูงสุดของสำนัก เมื่อนางบวชแล้วผมที่งอกขึ้นมาใหม่ ก็ม้วนกลมเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่เหยียดยาวเหมือนเดิม ดังนั้นนางจึงได้ชื่อว่า กุณฑลเกศา เมื่อนางบวชแล้วได้ศึกษาศิลปวิทยาต่างๆในสำนักนั้นจนจบสิ้นนางเห็นว่า สำนักนี้ไม่มีศิลปวิทยาที่สูงไปกว่านี้อีกแล้วจึงออกเที่ยวแสวงหาบัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายแล้วขอศึกษาสิ่งที่บัณฑิตทั้ง เหล่านั้นรู้ทั้งหมด นางเที่ยวแสวงหาบัณฑิตด้วยการโต้วาทะ โดยวิธีใช้กิ่งหว้าปักบนกองทรายแล้วประกาศว่า ถ้าผู้ใดสามารถที่จะโต้วาทะกับเราได้ก็จง เหยียบกิ่งหว้านี้ โดยมีข้อตกลงกันว่าถ้าผู้ที่โต้วาทะชนะนางเป็นคฤหัสถ์นางก็จะขอยอมเป็นทาสรับใช้แต่ถ้าผู้โต้วาทะชนะเป็นนักบวชนางก็จะขอบวชเป็นศิษย์ในสำนักนั้น นางถือกิ่งหว้า เที่ยวประกาศท้า โต้วาทะไปตามหมู่บ้านตำบลต่างๆชาวบ้านพอได้ทราบข่าวว่านางภัททามาทางบ้านของตนก็พากัน หลีกหนีไปนางเข้าไปถึงตำบล ใดก็จะปักกิ่งหว้า บนกองทรายแล้วนั่งรอ ผู้ที่รับคำท้ามาเหยียบกิ่งหว้าของนาง บางตำบลนางรอถึงเจ็ดวันก็ไม่มีผู้ใดกล้ามาเหยียบกิ่งหว้าของนางเลย นางจึงต้องถอนกิ่งหว้าแล้วหลีก ต่อไปที่อื่น นางได้ถือกิ่งหว้าท่องเที่ยวไปโดยทำนองนี้จนได้ชื่อใหม่ว่า นางชัมพุปริพาชิกา คือนางปริพาชิกาหมายว่า ชัมพุคือหมายว่า โต้วาทีกับพระสารีบุตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถีฝ่ายนางกุณฑลเกศาก็ เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีแล้วปักกิ่งหว้าบนกองทรายประกาศท้าโต้วาทะเหมือน เดิมแล้วออกไปหาอาหารบริโภคขณะนั้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเดินผ่านมาเห็นเด็กๆกำลังยืนรุมล้อมดูกิ่งหว้าบนกองทรายพร้อมกับวิจารณ์กันเซ็งแซ่เกิดความสงสัยจึงเข้าไปถามเด็กๆได้ทราบความโดยตลอดแล้วจึงบอก กับเด็กๆว่า เจ้าหนูทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งหว้านั้นเถิด พวกกระผมกลัวขอรับพระคุณเจ้า ไม่ต้องกลัวหรอก พวกเจ้าเป็นคนเหยียบ เราจะเป็นผู้แก้ปัญหาเอง เด็กบางพวกไม่กล้า บางพวกก็กลัวกลัวกล้ากล้า แต่ผลที่สุดก็ช่วยกันเหยียบกิ่งหว้าและกองทรายนั้นจนกระจัดกระจาย นางชัมพุปริพาชิกามาเห็นแล้วก็ดุต่อว่าเด็กเหล่านั้น แต่พอเด็กๆบอกว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นใช้ให้เหยียบ นางจึงเข้าไปถามพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านจะโต้วาทะถามปัญหากับดิฉันหรือ ใช่แล้วน้องหญิง พระเถระตอบนาง ฟังคำของพระเถระแล้วคิดว่า เราควรจะให้ชาวพระนครสาวัตถีได้รู้กำลังปัญญาของเราว่ายิ่งใหญ่หาผู้เทียมทานไม่ได้ จึงแจ้งให้ชาวเมืองมาชม มาฟังกันให้มากๆ ชาวพระนครพอทราบข่าวต่างก็พากันมาห้อมล้อมจนแน่นขนัด ลำดับนั้นพระเถระได้ให้โอกาสแก่นางชัมพุปริพาชิกา เป็นผู้ถามปัญหานี้ก่อน นางก็ถามศิลปวิทยาที่ตนเรียนรู้มาตามลัทธิตน ถามจนหมดความรู้ที่นางมีอยู่ พระเถระก็ตอบแก้ได้ทั้งหมด นางก็ตกใจเพราะไม่เคยถามใครมา มากอย่างนี้มาก่อนเลย จึงนิ่งเฉยอยู่ พระเถระจึงกล่าวว่า ท่านถามเราหมดแล้ว ต่อไปนี้เราจะขอถามท่านบ้าง ถามเถิดพระคุณเจ้า ที่ชื่อว่าหนึ่ง นั้นคืออะไร พระคุณเจ้า ดิฉันไม่ทราบเจ้าค่ะขอบวชในพระพุทธศาสนา นางชัมพุปริพาชิกายอมพ่ายแพ้ต่อพระเถระด้วยปัญหาเพียงข้อเดียวเท่านั้น นางหมอบลงกราบแทบเท้าพระเถระ ขอศึกษาวิชาพุทธมนต์ในพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งขอบรรพชาและถึงพระเถระเป็นสรณะ แต่พระเถระบอกว่าขอให้นางถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะเถิด แล้วพานางไปยังพระวิหารเชตวัน นำเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ทรงทราบจริยาวัตรอัธยาศัยของนางดีแล้ว จึงตรัสพระธรรมเทศนาคาถาภาสิทธิว่า ผู้ใดกล่าวคาถาที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้ตั้งพันคาถา ผู้กล่าวคาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้เพียงคาถาเดียว ยังผู้ฟังให้สงบระงับได้ ชื่อว่าประเสริฐกว่าแล พอจบพระธรรมเทศนาคาถาภาสิทธิ์ทั้งที่นางกำลังยืนอยู่นั้น ยังไม่ทันจะนั่งลงก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในขณะนั้นแล้วกราบทูลขอบรรพชา พระพุทธองค์ทรงอนุญาตแล้วส่งนางให้ ให้ไปบวชในสำนักภิกษุณีสงฆ์ เมื่อนางบวชแล้วได้ชื่อว่ากุณฑลเกสาเถรี ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า พระภัททากุณฑลเกสาเถรีนี้ยิ่งใหญ่จริงหนอ บรรลุพระอรหัตผลในเวลาจบคาถาเพียงสี่บาทเหล่านั้น พระศาสดาทรงปรารภเหตุนี้จึงทรง สถาปนาพระภัททากุณฑลเกสาเถรีในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้ตรัสรู้เร็วพลัน สาวภัทราธิดาปุโรหิต บุพนิมิตเลิกโจรวนฉิบหาย ต้องเบียดเบียนอื่นร้อนผ่อนเลี้ยงกาย เชื่อถือได้สืบมาว่าไม่ดี คราคราวกรรมทำให้ได้จนชั่ว ทั้งที่ตัวธิดางามนามเศรษฐี ปฏิพัทธ์จนชั่วตัวราคีพ่อแม่นี้ไถ่ตัวทำผัวเอา สัตตุกะจนชั่วตัวก่อบาป ไม่เข็ดหลาบย่องลักชักของเขา ใช่ยากจนข้นแค้นแสนชั่วเมา หาย่องเบาขโมยของครองชีพมา โจรชั่วให้ไปประหารการถูกไถ่ ธิดาใคร่ในตัวจิตมัวหา แม้นไม่ได้ชีพวายตายแม่ยา พ่อแม่พาไถ่โจรพ้นการตาย นิสัยพาลสันดานหยาบกับโจรชั่ว จิตคิดมั่วโลภนำกรรมก่อให้ เห็นสมบัติเมียรักจากโลภไป นำจำหน่ายซื้อเหล้าเอาเสพยา วางแผนชั่วฆ่าเมียรักมักทรัพย์ให้ แดนเขาใช้ประหารโจรคนชั่วช้า แม้นเมียรักจักอ้อนวอนไม่สมภา ใช้ปัญญาฆ่ากลับลับชื่อโจร เจ้าภัทราคิดได้ไม่หวนกลับพ่อแม่รับกลับไปไม่สมผล ต้องเดินหน้าหาบวชเลี่ยงหนีคน สำนักคนเดียรถีหนีบาปธรรม ทำสูงสุดบวชได้ให้ถอนผม หัวระบมผมถอนตอนบวชพร่ำ ศึกษาจบศิลปะวิทยากรรม บัณฑิตธรรมนำวาทะชนะไป ใช้กิ่งว่าปักกองดินเขตถิ่นให้ ปัญญาใช้ในวาทะ ปะทำได้ สารีบุตรเพียงถามนางครั้งหนึ่งไป หนึ่งคือไรในถาม คำติดคา ยอมจำนนทนให้ใช้เป็นทาส เถระอาจบวชไปให้ศึกษา ภิกษุณีบวชจบ สี่บาทพา บรรลุมาอรหันต์ทันท่วงที พระพุทธองค์ทรงยกให้ได้เป็นเลิศ ผู้ประเสริฐตรัสรู้สู่เร็วนี้ ภัททากุณฑลผู้ได้ในเถรี เอตทัคคะมีเลิศให้ในเร็วพลัน